สวัสดีครับ สันสนออนทัวร์ เที่ยวและกิจกรรม นี้ได้มาเที่ยวตลาดรถไฟ ประจวบ ดูนู่น คุณมี่ปิดนู่นเลย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ ของตลาดรถไฟ ประจวบ ทะเล โอ้โห ปลา ของแห้ง มีเยอะมาก4 กิโลเท่าไหร่
ไปซีครับ ตอนนี้ ยกโลให้450
กิโลละ450
ยกโลนะครับถ้ายกตัว
อ๋อเหรอ เดี๋ยวถามก่อนเค็มมากไหม
ไม่มากครับ ไม่ค่อยมาก
ดูกลิ่นหอมดีจังเลย
ครับผม
สวยสวยสวย เนื้อดีเนื้อดี
แล้วตัวนี้ยกโลครับลองดูเป็นโลก็ได้นะตัวนี้
เหรอ กิโลละสี่เท่าไหร่นะ
ยกโลให้450ครับ
อ๋อถ้ายกโลนี่เดี๋ยวนี้กิโลกว่า น่าสนใจนี่อ๋อนี่ ไอ้นี่ของแข็ง
ทองแพง ทองแพง
ของแข็งแล้วนี่ก็ ปลาแร่ใช่ไหม โอ้แล้วมีนี่ด้วยน่าสนใจ โอ้ปลาโอกาแล้วนี่หางแข็ง นะเขาก็มีปลาหลากหลายมากเลยน่าสนใจ นี่หอย เป็นคู่ นะครับ มีความหลากหลาย ก็ไม่รู้คุณแม่เดินไปไหนแล้ว ว้าวปลาโอแช่แข็งนะเนี่ย เห็นไหมเนี่ย ปลาโอแช่แข็ง อันนี้กิโลเท่าไหร่ โอ้ ปลาโอ60นะฮะอาหารทะเลเยอะมาก กุ้งปู พร้อม ปลาแร่ คุณแม่กำลังตามหา ไม่รู้คุณแม่จะเจอไหมหอยสามรส ไม่รู้เจ้าไหนอร่อย มีหรือไม่ ฮะเดี๋ยวเราไปดูกัน คุณแม่หายไป คุณแม่หายไปไหนไหน แล้วบริเวณนี้ก็ไม่มีสวัสดีครับกบตัวใหญ่ ไก่ตัวโต โอ้หมู นะครับหมูนี่3 โล 100นะครับ 2 โล 100อันนี้ อันนี้101นี่จะเป็นหอยนางรมหรือเปล่าเนาะ นะครับอันนี้ปลาแร่ ปลาแร่ โอ้ปลาแร่ นะครับอันนี้ก็มีความหลากหลายของอาหารทะเล แล้วลูกละ15 บาท นะมะพร้าวไม่แพง อันนี้ก็ผัก นะครับ แม่ใจร้อน ตามหาหอยสามรสให้ลูกสาว เลยเดินหายไปเลย แล้วก็ตามไม่ทัน เราก็ค่อยๆไปกันแล้วกัน กว่าจะสุดตลาดนี่ก็พอสมควร ไซส์นี้45ไซส์นี้50ถูกโอ้4 ลูก10 บาท อันนี้จานละ35เหรอ โอ้อันนี้คู่หนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้ว่า อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อ๋อ90นะฮะ2 ตัว ตัวละ45ของหลากหลาย ผักผลไม้ สับปะรด อันนั้นถุง20ถุง20แล้วก็ขนุน นี่ก็20ขนุนหวานดีไหมครับ
หวานดีจ้า
หวานดี โอ้
อันนี้เป็นธรรมดานี่หอมสุวรรณนะพี่
อ๋อสับปะรด ก็20น่าสนใจประมาณนั้น
โตสูงเท่าแม่แล้วอะหล่อด้วย
นะครับ คุณตุ๊กขนมไทย โอ้น่าทานจังเลย ขนมก็น่าทาน
บ๊ะจ่างค่ะ
โอ้มีบ้าจ่าง25 บาท นะฮะ โอ้ โอ้เฮ้ยห่อหมก ห่อหมกน่าสนใจจังเลย ปลากายไหม เป็นปลาทะเลหลายๆอย่างรวมกัน ทะเลนะครับ อันนี้แล้วแพ็คเท่าไหร่ ชุดละเท่าไหร่
20 บาท
อ๋อชุดละ20นะครับ ห่อหมกชุดละ20นะครับของหลายๆอย่างเป็นปลาทะเล โอ้มีคนซื้อเยอะเนี่ย ซื้อเยอะ ไม่เห็นคุณแม่อยู่ดี อันนี้ส้มโอ 100ส้มโอเอาแตงกวาหรือเปล่าไข่เต่าด้วยนะ เห็นไหมเนี่ยน่าทาน นะครับ มาเยอะแล้วนะเนี่ยอ๋อนี่ยำเยอะแยะเลย บาทไม่แพง นะขนม10 บาทไม่แพงนี่มีไข่หวานด้วย เห็นไหมเนี่ย โอ้เข้าท่าจังเลย โอ้อันนี้ถุงเท่าไหร่ครับ อ๋อถุง20 บาท น่าทานจังเลย โอ้ดูเข้าท่า ถุงละ20 บาทนะครับไข่หวาน3 ฟองนะ ไก่อบน้ำผึ้ง สูตรต้นแบบ ไก่อบน้ำผึ้งโลนี้ เขาใหญ่โลละ60นะครับ แม่อยู่ไหนเนาะ ที่กับข้าว ทานเยอะไปหมดเลย โอ้สาวคนอยู่ประจวบ จะทานของดี ราคาไม่แพงแล้วมีเยอะมากหลากหลาย15 บาทเองข้าวมันไก่โอ้สุด จังเลย แต่ว่าหอยที่ว่า สามรส
อ๋อ แล้ว
<coughs> ยังไม่อยู่ตรงไหนเนาะหอยสามรส จะมีไหมเนาะเดินตามหาอยู่เดินหายไปเลย ไม่เจอโอ้น้ำพริกเยอะแยะเลย โอ้หลากหลายเลย ลอยๆทั้งนั้นเลยที่ผัก นะน้ำพริกล้วนๆจะเจอไหมเนาะหอยสามรส เขาจะเจอไหมเนาะ นะครับอันนี้ก็เผาปลา นะมีทั้งทอดแล้วด้วย นะครับเอาน่าจะเป็นมะพร้าวต้มเนาะ คงไม่ใช่มะพร้าวเผามีเผาด้วยเนี่ยนั่นน่ะรอยไม่ไหม้ โอ้ ดูเข้าท่าไปเรื่อยๆเกือบสุดทางแล้วแต่ยังไม่เจอเป้าหมาย นะหรือว่าปลาโอย่าง โตโต้ โตโต้ปลา กิน อันนี้ขายเป็นตัวหรือเปล่าตัวละเท่าไหร่ อ๋อมี70กับ60อ๋อหอยเหมือนกันนะหอยนางรมใช่ไหม โอ้นี่กั้งตัวเบ้อเร่อเลย เห็นไหมฮะมีทั้งกั้งมีทั้งหอย โอ้สุดยอดนี่หมูแดด หมูแดดเงินล้าน เห็นไหมฮะหมูแดดเงินล้าน คุณแม่หิ้วอยู่นั่นแล้วโอ้นี่มีกล้วยปิ้ง
มีคน
ว้าวเจอคุณแม่แล้วดูสิคุณแม่สนใจอะไร
ได้ยังคะ
อ๋อไปจับไม้เหรอ
มียัง ที่ขายที่อ่างมะนาวป่ะตลาดนัดป่ะไม่ใช่
ทางรถไฟ
อ๋อ
เอ้ยที่ถนนคนเดิน
ใช่ไหม
ถนนคนเดิน เดี๋ยวคุณแม่ตกลงว่าได้หอยไหม
ไม่ ไม่อันนี้ซื้อไปใส่บาตรพวกเนี้ย
อ๋อดีจังเลย
ขนม
ซื้อขนมไปใส่บาตร
กับข้าวซื้อพวกนี้
กับข้าวดูพรุ่งนี้แล้ว
เอา
หอยสาบรสอ่ะ
ยังไม่เห็น
ยังไม่เห็นเหมือนกันใช่ไหม
แถวนี้มีหอยสามรสขายไหมคะ
มีไหม
ไปดูนะลูก
โอ้
ด้านหน้าด้านเหนือเลยอ๋อ
ด้านเหนือเลย
ต้นเพื่อนเลย
อ๋อ
ไปดูด้านโน้น
มันเคยมาค่ายนะแต่ว่าวันนี้จะมีไม่มี
อ๋อ เอาห้าไม้ค่ะ
ได้จ้ะ
คุณแม่สนใจห้าไม้
ห้าไม้เขากินอะไรเขามีแล้วนะ
อ๋อเหรอ
อืม
เดี๋ยวก็เดินไปสุดซอยหน่อยได้ไหม
ได้เดี๋ยวไป
ได้ของทำบุญ แล้วก็ของทานมื้อเย็น
เดี๋ยวไปเจอตรงนี้นะพ่อมาไว
นะครับยังไม่เจอหอยสามรส
เลยตุ๊ดเลย
เป้าหมายสำคัญ
สำหรับมันจะมีค่าย
ๆอ๋อ
นะครับวันนี้เดินมาเดินจะสุดตลาดอยู่แล้ว นะครับปลาน่ะมีหอยนั่นมีแต่หอยสามรสไม่เห็น นะครับเจอของไปฝากสุดที่รักไหมเนาะ โอ้อันนี้เขียงไม้ ครับก็ยังไม่เห็นหอยสามรส นะครับ ยังไม่เจอ นี่ขนมจีนขนมจีนของหวาน ขนมจีนของหวานนะครับ แล้วก็กล้วยปรากฏว่า อันนี้ขนุน20 บาทแต่ต้องไปแกะเองโอ้ต้องแกะให้แล้วอันนี้ยังไม่ได้แกะ รวมของตลาด รถไฟ นะฮะวันนี้ คนที่เดินมาตลอดทางเส้นนี้ไม่เจอของฝากสุดที่รัก หอยสามรส เพราะฉะนั้น ได้รับคำแนะนำว่าให้ย้อนกลับไปดูตอนต้นใหม่
ไม่ต้องเยอะนะคะ
อาจจะเจอท่านที่ชมคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ้งกิ้งช่องสันสน ด้วยนะครับและโปรดอย่าลืมติดตามคลิปตอนต่อไปด้วยนะตอนนี้ก็ได้แล้วนะฮะ กล้วยปิ้ง3 ใบ 10 บาท ครับก็ไม่แพงนะฮะกล้วยปิ้ง นะฮะเขาบอกว่าทานดี เดี๋ยวจะลองไปทานดู นะกล้วยปิ้งนะครับขายไงครับ อ๋อมี20กับ25เป็นมะพร้าวเผานะครับไม่ใช่ต้ม นะฮะ นี่ฮะน้อยหนาหนัง นะโลละ40ครึ่งโลนะ หนูเลือกให้ได้ไหม
ฮะ
เลือกให้หน่อยได้ไหม
อะไรนะ
เลือกให้หน่อยได้ไหม จ้ะ อ๋อ2 ใบ โอเคค่ะขอบคุณมากก็ได้ไข่หวาน นะฮะ20 บาท นะไข่3 ฟอง โอ้โห สุดยอดเลยทานแล้วไข่หวานนะครับได้แล้วนะครับแกงป่าไก่ แล้วก็ ข้าวเปล่า นะแกงป่าไก่ ข้าวเปล่าไม่แพงนะครับทั้งหมดเนี่ย35 บาท แกงป่าไก่นี่25 บาท นะครับ ข้าวนี่ในว่า10 บาทเนาะ เดี๋ยวนะข้าวเนี่ย10 บาท มุมนี้เป็นบรรยากาศยามเย็น6 โมงพอดี นะ18 นาฬิกา ได้เห็นเขาช่องกระจก แล้วก็อ่าวประจวบ นะครับ น้ำเนี่ยเขาเริ่มขึ้นมานะแต่เป็นตอนกลางวันนะเขาจะไหลลงไปเยอะเลยตรงนี้จะเห็นหาด แต่ตอนนี้หาดหายไปแล้วนะครับกลายเป็นผิวน้ำทั้งนั้นเลย บรรยากาศสวยสวยนะครับสวยมาก มาที่ไรก็อดถ่ายภาพไม่ได้ สวยจริงๆมีถนนคนเดินเป็นวันพฤหัส ถนนคนเดินจะมีวันศุกร์กับวันเสาร์2 วันเป็นบรรยากาศยามเย็นนะริมอ่าวประจวบ นะครับสะพานแดงๆที่เห็นนั่นก็คือสะพาน สลานวิถี นะฮะสวยงามก็จะเป็นโรงแรมหาดทอง นะครับ ตรงนี้ก็ในว่าเป็นหน้าเทศบาลสำนักงานเทศบาลก็ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอะไรประมาณนั้น แต่ว่าวันนี้ก็มีของขายไม่มากนัก นะฮะ สตรีท อันนี้ก็ของยำยำก็ดูแล้วก็อาหารมีหลากหลายแทบจะครบทุกรสอ่ะ ตรงนี้อะไรเนาะทำไมคนเยอะจังเลย อ๋อเจ๊หนึ่งครับตามป่า โอ้ เป็นส้มตำเลยนะ โอ้ดู ติดตามจะอร่อยนะคนเยอะจัง อ๋อ มีข้าวเหนียวมะม่วงแต่คุณแม่แบ้ๆแล้วแปลว่าหอยสามรสไม่มี นะฮะไม่มีนะหอยสามรส ไม่มีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กิ้งกิ้งช่องสันสนออนทัวร์ และโปรดติดตามคลิปตอนต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากครับนี่นะครับ หลังจากตามหา หอยสามรส ที่ประจวบ ไม่ได้ เลยมาได้ที่ร้านแตน 88แถว แม่กลอง นะฮะนี่นะครับ150 บาทเอง นะครับหอยสามรส เอาไปฝากลูกสาวนะครับ โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งกริ๊ง ด้วยนะครับ ขอขอบคุณมากครับ